การประปาส่วนภูมิภาคลงพื้นที่โรงเรียนบางแพปฐมพิทยาจังหวัดราชบุรีตรวจสอบวิเคราะห์คุณภาพน้ำส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสร้างสุขอนามัยที่ดีผ่านน้ำดื่มสะอาดภายในโรงเรียนครับนายจักรพงศ์คำจันทร์รองผู้ว่าการปฏิบัติการ 2 รักษาการแทนผู้ว่าการกปภ.บอกว่าโครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกปภ.ได้ดำเนินการตรวจสอบและวิเคราะห์คุณภาพน้ำในโรงเรียนระยะที่ 1 ครอบคลุมทั้ง 74 จังหวัดใน 762 โรงเรียน
ตั้งแต่เริ่ม น้ำประปาที่เริ่มเข้ามาในโรงเรียน ไปจนถึงจุดที่เก็บน้ำประปาหรือถ้าบางโรงเรียนก็จะมีตู้น้ำดื่มมีตู้กดน้ำอะไรพวกนี้เราก็จะตรวจสอบคุณภาพทั้งหมดโดยที่คุณภาพนี้ได้ตามคุณภาพไหมคุณภาพในที่นี้ก็คุณภาพของ WHO นะ
รวมทั้งกิจกรรมให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนการตรวจสอบคุณภาพน้ำและการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าครับ
นะครับแหล่งน้ำที่มีศักยภาพที่จะเอามาผลิตน้ำประปาก็ลดน้อยลงแหล่งที่เหมาะสมมีศักยภาพก็อยู่ห่างไกลมากขึ้นการลงทุนต่างๆก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าได้ให้เยาวชนเนี่ยได้ตระหนักได้รู้ว่าโอเค น้ำเนี่ยมันมีต้นทุนนะครับแล้วก็ถ้าเราช่วยกันประหยัดเนี่ยเพื่อที่ จะได้ใช้ได้อย่างยาวนานอย่างยั่งยืนนะครับ
ดูแลคุณภาพน้ำลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองของนักเรียนมีน้ำสะอาดใช้ในโรงเรียนโดยไม่ต้องซื้อครับ